สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ โอ้ยนะคะ ผมผมนะคะ ยังบ่แห้งเลยนะคะ FC นะคะกำลังว่าจะกินข้าวค่ะนะคะ กินข้าวกันนะคะ ผัดเอิ้นผัดอย่างน้อนะคะ ผัดหมูสามชั้นนะคะ ผัดหมูสามชั้นค่ะกะป่าก็เอียงนะเอิ้นอย่างนะผักบุ้งนะคะ <laughs> นะคะ อยากกินนะคะข้าวเปล่าร้อนๆนะคะ พี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะมานั่งกินข้าวน้ำเว้าน้ำเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยเออพี่พลอยขอเว้าก่อนดีกว่าเนาะนะคะก่อนกินข้าวเนาะนะคะ เรื่องน้องหลาคือเก่าสวัสดี YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวสวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ โอ้ยนะคะ อย่าผู้ใดก็ตามแต่เด้อค่ะนะคะ อย่าพยายามทำร้ายน้องหลาเด้อนะคะ อย่าพยายามทำร้ายน้องหลา อย่าพยายามอ่าที่ว่าที่มาล่มช่อง YouTube อย่าพยายามที่มาเอา FC น้องหลาไปนะคะอ่านะคะ แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วนะคะ พี่พลอยก็ได้ยินได้ยินข่าวอีหยังมาอีกหลายๆนะคะ หลายอย่างนะคะ ผู้ผู้พวกเจ้านะคะ คิดบ่ดีนะคะถ้าคิดบ่ดีกันนะคะ มันก็เข่าอ่ะมันก็หลงของ อันนี้พี่พลอยที่บ่เอ่ยชื่อไข่เลยนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวเข้าหูมาอีกแล้วนะคะ ว่าพวกเจ้านะคะ จะพยายามนะคะ พยายามทำร้ายช่อง YouTube พยายามทำร้าย FC นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าทำสำเร็จแล้วอีหยังก็ตามแต่นะคะ จะมีรางวัลใหญ่ให้นะคะ รางวัลใหญ่ให้มันคืออีหยังเนาะนะคะ พี่พลอยก็บอกเข้าใจนะคะบ่จักว่าไผนะคะ เออนะคะ เขาก็มาเว้าอยู่ถ้าทำสำเร็จนะคะ เขาที่ให้รางวัลกันว่าทันดีนะคะ เราไอ้คนที่ว่านะคะ ที่ว่าตอนนี้ยังหากินอยู่ก็น้องหลานะคะ คนที่หากินอยู่ก็น้องหลานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็หูโตเองเด้อค่ะนะคะน้องหลาเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกนะคะทุกทุกเจ้าก็ต้องหูโตเจ้าเองนะคะ ว่าพยายามที่ทำร้าย YouTube เราพยายามที่ทำร้าย FC นะคะ ถ้าเฮ็ดสำเร็จแล้วนะคะที่มีรางวัลให้พี่พลอยก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ เราก็อย่าเดือดร้อนเด้อค่ะนะคะ เราก็อย่าพยายามอย่าเดือดร้อนถ้าผู้ใดบ่ได้คิด ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดนะคะ ผู้ใดบ่ได้คิด ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดก็อย่าไปเดือดร้อนก็อย่าไปกินปูนร้อนท้องนะคะ อันนี้เว้าขึ้นมาสำหรับคนที่คิดเท่านั้นที่ว่าสิเฮ็ดเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่แม่นบ่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่แม่นบ่นะคะ FC ทุกคนบอกคุณพลอยห้ามพูด ดูเอามีหูมีตาเว้าเอา เบิ่งเอาว่าซั่นเด้ FC บอกว่ามีหูมีตาเฮ็ดเอานะคะ แล้วก็คนไหนบ่ต้องมาถามพลอยนิสาเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าพลอยน่ะนะคะเอ่อเอิ้นนี่หยังนะ หูมีรูนะคะ ปากแล้วก็ตานะคะ เบิ่งอยู่ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ เออเราก็พยายามอย่ามาเว้านะคะ ว่าแบบอย่าอย่ากินปูนร้อนท้อง เราก็บ่ได้เอ่ยชื่อไผนำบอกแค่นี้ แต่ว่า FC ฮู้นะคะ เว้ากันว่าจังไดนะคะ อีหยังเนี่ยที่ว่าพวกเราบ่อยากเว้าขึ้นมาเพราะอีหยังบ่อยากให้เสียไปทั้งถึงน้องลาบ่อยากให้น้องลามีผลกระทบนะคะพวกเราถึงบ่อยากเว้าอีหยัง ปันนั่นนะคะยังมาสร้างปัญหานะคะยังเอามาเว้ายังเอามาว่านะคะ เออนะคะแปลกนะคะเออคนแบบนี้ก็มีเนาะนะคะแต่บ่ได้ว่าไผเด้อเราก็อย่าเดือดร้อนอย่าอย่ากินปูนร้อนทองน้ำแต่หูนะคะว่า ถ้าทำสำเร็จนะคะทำสำเร็จแล้วจะมีของขวัญให้ มีอีหยังให้นะคะมีเงินให้มีของขวัญให้ถ้าทำสำเร็จแล้วว่าซันเดนะคะ จักว่าอีหยังเขาก็บ่ฮู้เด้อนะคะเพราะว่าพวกเราบ่เคยฮู้นะคะว่าอีหยังนะคะเขากำลังสิคิดอีหยังกับพวกเขานะคะพวกเขาก็ค่อยจะฟังค่อยจะเบิ่งเอา เอฟ ซี ทุกคนบอกว่าช่วยกันเบิ่งนะคะ เอฟ ซี บอกว่าให้ช่วยกันเบิ่งให้ช่วยกันสังเกต เอฟ ซี บอกมาแล้วนะคะว่าให้ช่วยกันเบิ่งให้ช่วยกันสังเกต พยายามขี่ม้านะคะเพราะว่าพอพยายามขี่ว่ามาเฮ็ดให้ เอฟ ซี น้องลาทะเลาะกัน มาเฮ็ดให้ เอฟ ซี น้องลาเข้าใจผิด มาเฮ็ดพยายามที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี น้องลาทะเลาะกัน เรา เอฟ ซี เราก็ฉลาดฉลาดด้วยค่ะนะคะบางคนนะคะหลายคนเลยฉลาดค่ะนะคะ ที่ว่าเขาไปแว่นช่องนู่นแดช่องนี่แดเขาก็หาข้อมูลคือกันนะคะ เอฟ ซี เฮาน่ะนะคะหลายคนนะคะเขาไปแว่นช่องนู่นแดช่องนี่แดนะคะเขาก็ไปหาข้อมูลคือกันค่ะนะคะเราคุ้นกระดันเอามาเว้านะคะแล้วเขาก็จะจับโป๊ะได้นั่นตัวเนาะนะคะโป๊ะมันก็เลยจีแตกแบบนี้นะคะ อ่ะถ้าว่าโป๊ะบ่แตกนะคะกับพยายามเด้อค่ะนะคะพยายามเขานะคะว่าคุณสิเฮ็ดอีหยังพวกเขาก็อยากรู้คือกันว่าคุณเฮ็ดอีหยังอยู่ บาปกรรมมันมีบาปบุญคุณโทษมันมีบาปกรรมมันมีนะคะพวกเราก็ค่อยเบิ่งคือกันนะคะว่าคุณสิเฮ็ดอีหยังกันนะคะ พวกเราสายแว่นนะคะก็ไปกันนะคะไปหลายๆช่องแล้วก็ไปรู้ข้อมูลมาว่าพวกว่าพวกคุณจะทำอะไรกันนะคะ ยังสิเฮ็ดอีหยังกันนะคะ บางคนนะคะก็บ่ได้ใส่ร้ายเด้อพวกเราพยายามเบิ่งอยู่ค่ะนะคะพยายามจับโป๊ะอยู่ค่ะนะคะบอกแค่นี้แหละนะคะพยายามจับโป๊ะอยู่นะคะพยายามปะจับโป๊ะอยู่ว่าจะเป็นจังใดนะคะว่าจะเป็นจังใดนะคะอืมนะคะ เราพยายามจับโป๊ะอยู่ค่ะนะคะเดี๋ยวจะกินข้าวนะคะ ว่าจีพวกคุณจีเฮ็ดอีหยังกันนะคะถ้าทำสำเร็จนะคะมีมีการให้กันนะคะบ่จักว่าให้อีหยังนะคะพลอยก็บ่ฮู้อีกนะคะ เอฟ ซี บอกให้ให้สังเกตเบิง เอฟ ซี บอกพี่พลอยมาได้นี่ เอฟ ซี บอกมาอีกเทื่อหนึ่งได้นี่เขาบอกให้สังเกตเบิงนะคะพลอยก็อย่าสังเกตเบิง เอฟ ซี บอกว่าสังเกตเบิงเลยคอยจับโป๊ะว่าสันเดนะคะ ที่ไหนได้ล่ะนะคะพอลูกพอลูกขึ้นมาปุ๊บเลยพอลูกขึ้นมาเลยพอลูกขึ้นมาเลยนะคะ FC บอกมาอย่างที่อ๋อ นะคะก็เลยถึงบางอ้อนะคะพอ FC บอกมาแล้วนะคะพี่พลอยถึงบางอ้อทันทีเลยนะคะอ๋อนะคะเอาก็บ่เป็นอย่างนะคะ FC บอกว่าให้สังเกตดูนะให้สังเกตดูนะคุณพลอยนะคะให้สังเกตดูทุกๆคน FC ทุกคนนะคะ YouTube ทุกๆช่องให้สังเกตเอามาตีนะคะ พี่พลอยก็เลยถึงบางอ้อนะคะก็เลยถึงบางอ้อเนาะอ้อนะคะอ้าวบ่เป็นอย่างค่ะนะคะเพราะว่าพวกเรานะคะบ่เคยว่าไผบ่เคยว่าไผบ่เคยวิจารณ์ไผบ่เคยว่าไผนะคะพวกเราก็เลยเงียบ ที่ไหนได้ล่ะนะคะพอจักหน่อยหนึ่งมันแสดงขึ้นมาเองค่ะนะคะ มันแสดงขึ้นมาเองแล้วว่าเกินอย่างกินปูนร่อนท้องหลายโพดนะคะก็เลยแสดงเข้ามาทนบ่ไหวค่ะนะคะก็เลยเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บนะคะ FC นะคะในช่องพี่พลอยนะมีจะคนจะคนเขาหู้หมดเลยนะคะ FC เป็นคนบอกพี่พลอยมาเองได้นี่ FC เขาบอกพี่พลอยพี่พลอยบ่ฮู้บ่นะคะคุณพลอยบ่ฮู้บ่นะคะเขาสิเฮ็ดหยังกันมาที่นั่นนะคะ เรา FC ในนี่สามสิบสี่สิบคนนะคะเออนะคะฮู้หมดเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้น FC บอกว่าให้จับโป๊ะตั้งแต่ตอนนี้เลยเขาว่าจังสันเนาะก็บ่ฮู้เด้อว่าเป็นไผนะคะพี่ว่าพี่พลอยก็บ่ฮู้ว่าพี่พลอยก็บ่เคยว่าไผแต่ให้สังเกตเอานะ FC บอกว่าฮู้แล้วแม่นบ่นะคะ จับโป๊ะเอาเด้อสังเกตเอาเด้อนะคะตอนนี้ก็ออกมาทีละน้อยทีละน้อยแล้วว่าจันเดนะคะ เราเขาบอกเลยนะคะคุณพลอยอย่ายอมพวก FC เขาก็บ่ยอม FC เขาก็บ่ยอมคุณพลอยก็อย่ายอมเขาเว้าเลยเนี่ยพลอยบ่ยอมค่ะนะคะถ้ามาหน้าสวนมาสวนกลับบ่สนใจคืออย่าง นะคะตอนนี้นะคะณตอนนี้จะบ่มีการยอมกันแล้วนะคะ FC บอกแล้วอย่ายอมคุณพลอยนะคะพวกเขาสามสิบสี่สิบคนเบิ่งอยู่ว่าสันเด